ไปต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นที่อาจจะสะท้อนภาพเศรษฐกิจไทยที่น่าเป็นห่วงนะคะ คนไทยดูเหมือนตอนนี้จ่ายหนี้ไม่ค่อยไหวแล้วนะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลล่าสุดจากทางเครดิตบูโรนะคะ ชัดเจนทีเดียวนะคะว่าไตรมาสสองหนี้เสียคนไทยพุ่งขึ้นมา สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยคุณสุรพลโอภาสเสถียรค่ะ ผู้จัดการใหญ่บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดหรือว่าตัวเครดิตบูโรนะคะ พูดถึงภาพรวมสินเชื่อผู้บริโภคในไตรมาสสองค่ะบอกว่าตอนนี้หนี้เสียที่ค้างชำระเกิน เก้าสิบ วัน หรือว่าตัว เอ็น พี แอล เนี่ยนะคะ ไตรมาสสองพุ่งขึ้นไป สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขณะที่สินเชื่อทั้งระบบโดยรวมขยายตัวได้แค่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ โดยจำนวนสินเชื่อผู้บริโภคโดยรวมทั้งระบบนะคะ Total Consumer Loan เนี่ยอยู่ที่ สิบสาม ล้านล้านบาทโดยประมาณขยายตัว หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขนี้ถือว่าชะลอตัวลงอย่างมากจากไตรมาสก่อนหน้าที่ขยายตัวได้ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งก็สะท้อนนะคะว่าสถาบันการเงินนั้นคุมเข้มมาตรการให้สินเชื่อมากขึ้น แล้วก็ถ้าไปดูรายงานผลการสำรวจภาวะและแนวโน้มสินเชื่อประจำไตรมาสสองนะคะของทางธนาคารแห่งประเทศไทย ก็พบว่ามาตรการที่ใช้สำหรับตัวสินเชื่อภาคครัวเรือนในไตรมาสที่สองเนี่ยนะคะเข้มงวดขึ้นในทุกประเภทสินเชื่อ สถาบันการเงินส่วนใหญ่กังวลต่อความเสี่ยงจากภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ความน่าเชื่อถือด้านเครดิตของผู้กู้นั่นเองค่ะ โดยคุณสุรพลบอกด้วยนะคะว่าการขยายตัวสินเชื่อ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นี้ในไตรมาสสองเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากตัว Nano Finance นะคะตัวสินเชื่อที่มีดอกเบี้ยสูงนะคะขยายตัวได้สูงถึง ยี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สะท้อนอะไรแปลว่าจริงๆสินเชื่อขยายตัวน้อยนะแต่ส่วนใหญ่ดันเป็นขยายตัวที่ Nano Finance ซึ่งดอกเบี้ยสูงมากส่วนทางกับสินเชื่อรถยนต์ที่หดตัว สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ สินเชื่อส่วนบุคคลกับบัตรเครดิตโตไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าผู้คนเองนะคะในวันนี้ยอมจ่ายต้นทุนก็คือดอกเบี้ยสูงนะคะเพื่อที่จะขอสินเชื่อหรือว่าเสริมสภาพคล่องให้กับตัวเองนั่นเองค่ะโดยหนี้เสียหรือว่า เอ็น พี แอล ที่ค้างชำระเกิน เก้าสิบ วันในไตรมาสสองนั้นเพิ่มขึ้นมา สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะจำนวนนี้นำโดยหนี้สหกรณ์ค่ะเพิ่มขึ้นมากถึง ห้าสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยหนี้รถยนต์หนี้บ้านหนี้นาโนไฟแนนซ์นะคะเพิ่มขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับหนี้รถยนต์ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับหนี้บ้านแล้วก็ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวนาโนไฟแนนซ์นะคะเพิ่มขึ้นมา สอง หลักหมดเลยค่ะซึ่งหนี้เสียตอนนี้ทะลุประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาทแล้วนะคะทีนี้ต้องตามกันต่อเพราะคุณสุรพลพูดมาต่อเนื่องเลยนะคะว่าต้องตามว่าตัวเลขหนี้เสียเนี่ยจะไปแตะ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาทเร็วช้าแค่ไหนซึ่งล่าสุดประเมินว่าน่าจะเห็นไตรมาสที่สามซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นนี่คือตัวเลขที่สูงที่สุดเป็นประวัติการเลยนะคะเนื่องจากว่าการปรับโครงสร้างหนี้มีแนวโน้มทำได้ยากขึ้นถามว่ามาจากอะไรส่วนหนึ่งก็มาจากรายได้หรือเงินเข้ากระเป๋าของผู้คนเนี่ยแหละค่ะที่เข้ามาไม่มากพอนั่นเองนะคะส่วนหนี้เสียบัตรเครดิตนะคะที่เป็น เอ็น พี แอล เนี่ยเพิ่มขึ้นมา ยี่ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยอดค้างชำระ สามสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ วัน หรือว่าตัว Special Mention นะคะที่กำลังจะเสียเนี่ยพุ่งขึ้นมาเช่นกัน สามสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ แปลว่าส่วนนี้ก็มีความเสี่ยงที่จะกลายมาเป็นหนี้เสียในอนาคตได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ในไตรมาส สอง ปีนี้นะคะ ถือว่าเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมาต่อเนื่องจากไตรมาสแรก แล้วก็เป็นการขยับหลังจากตั้งแต่ต้นปีนะคะ ทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทย ทำเกณฑ์ตัวเรื่องของการจ่ายขั้นต่ำบัตรเครดิตให้เป็น normalize ขึ้นนะคะ หลังจากลดขั้นต่ำเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงโควิดก็ขยับขึ้นมานะคะ เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะคะ แม้ว่าจะมีการปรับมาตรการยืด แปดเปอร์เซ็นต์ ออกไปจนถึงสิ้นปีหน้าก็ตาม แต่ก็ต้องยอมรับว่าเงินที่ผู้คนเนี่ยเขาจะเอาไปใช้จ่ายหนี้เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างมีปัญหาก็เลยส่งผลให้หนี้เสีย แล้วก็ตัว special mention ที่กำลังจะเสียนั่นแหละเติม สามสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ วันที่จ่ายไม่ไหวแล้วเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทั้ง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของหนี้เสียแล้วก็ เอส เอ็ม สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ